มือใหม่หัดใช้ Canva วันนี้นะคะหวานจะพาทุกคนไปตัดต่อคลิปสั้นด้วย Canva แบบง่ายๆ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีพื้นฐานในการตัดต่อนะคะ วันนี้หวานจะพาไปดูเทคนิคแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังนะคะ เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอมือใหม่หัดใช้ Canva ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะหวานก็ได้ไปพาใช้ Canva ในการทำงานด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสอนใช้งานเครื่องมือ Canva เบื้องต้น ใช้ Canva ในการทำแผนที่แอนิเมชัน การใช้งาน Dream Lab AI บน Canva และสำหรับคลิปนี้นะคะหวานจะพาทุกคนไปตัดต่อแบบง่ายๆ โดยใช้แอป Canva โดยการตัดต่อในคลิปนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นคลิปสั้นค่ะ ซึ่งคลิปสั้นเนี่ยนะคะทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเราสามารถที่จะไปตัดต่อเพื่อลงบนแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Short Facebook Reels IG Reels TikTok Lemon 8 ซึ่งบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยหวานจะพาทุกคนทำแบบง่ายๆ และนำไปใช้งานได้จริงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดโปรแกรม Canva ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ซึ่งสิ่งแรกที่จะต้องทำเลยเนี่ยนะคะ ก็คือการกำหนดขนาดของคลิปวิดีโอค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำคลิปวิดีโอสั้นนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอสั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคลิปวิดีโอแนวตั้งใช่ไหมคะ เริ่มจากการสร้างหน้ากระดาษในหน้าแรกของ Canva ให้คุณมากดที่ปุ่ม More ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้มาเลือกที่หมวดหมู่วิดีโอค่ะ ตรงแถบตรงนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีไซส์ของคลิปวิดีโอ หลากหลายไซส์ให้เราเลือกใช้งานเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะเอาคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไปโพสต์ในแพลตฟอร์มไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Story Mobile Video Facebook Video IG Reels TikTok Video หรือว่าบน YouTube ค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วคลิปวิดีโอแนวตั้งเนี่ยนะคะ เราก็จะดูผ่านมือถือใช่ไหมคะ ขนาดของคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1080คูณ1920 พิกเซลค่ะ หวานจะเลือกเป็น TikTok วิดีโอนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะได้หน้ากระดาษขาวๆมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่มีคลิปวิดีโอของตัวเองอยู่แล้ว คุณอาจจะมีแบรนด์ของตัวเอง มีการถ่ายคลิปวิดีโอสินค้าของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณก็สามารถที่จะอัปโหลดคลิปวิดีโอของคุณขึ้นมาบน Canva แล้วก็มาใช้เครื่องมือการตัดต่อบน Canva ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะหวานจะพาทุกคนไปทำแบบง่ายที่สุดนะคะ ในกรณีที่คุณอาจจะไม่ได้อัดคลิปวิดีโอสินค้าของคุณเนี่ย คุณสามารถเรียกใช้ template design บน Canva ได้ค่ะ ในเมนูด้านซ้ายมือตรงแถบดีไซน์เนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะพิมพ์ keyword ค้นหาในช่องค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าคุณต้องการที่จะทำคลิปวิดีโอแนวไหนค่ะ อย่างอันนี้นะคะ หวาน search คำว่า advertising ค่ะ ซึ่งหวานต้องการที่จะทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ยให้เป็นคลิปวิดีโอโฆษณาสินค้าค่ะหลังจากที่เราใส่คำว่า advertising ลงไปในช่องค้นหาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ Canva เขาก็จะทำการค้นหา template ที่เกี่ยวกับการโฆษณามาให้เราเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้ template ที่เราชอบได้เลยนะคะ ในแต่ละคลิปวิดีโอเนี่ยเขาก็จะมี movement animation ต่างๆ ที่มันติดมากับคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่าคุณชอบการ present สินค้าในรูปแบบไหนค่ะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าการค้นหาคำว่า advertising เนี่ยมันกว้างจนเกินไป มันมี template ให้เราเลือกแบบไม่เฉพาะเจาะจง ไม่ตรงกับความต้องการนะคะ คุณก็สามารถใส่ keyword ที่ตรงกับความต้องการของคุณให้มากยิ่งขึ้นได้ค่ะ สมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหาร แล้วคุณต้องการที่จะทำคลิปวิดีโอโฆษณา อาหารของคุณ คุณก็สามารถค้นหาคำว่า food ลงไปได้เลยค่ะ Canva เนี่ยเขาก็จะทำการค้นหา template เกี่ยวกับโฆษณาอาหารมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ template ที่ตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นค่ะสมมุตินะคะ หวานชอบ template นี้ หวานก็กดเลือกขึ้นมาได้เลยค่ะ template เนี่ยเขาก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะมีลักษณะของ thumbnail ที่โชว์ว่าตอนนี้คลิปวิดีโอของเรามีกี่ฉาก ในแต่ละฉากเนี่ยจะโชว์กี่วินาที ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้เลือก template มาแค่1 template ใช่ไหมคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมี thumbnail เพียงแค่ 1 อัน และก็จะโชว์วินาทีอยู่ที่ 5 วินาทีค่ะ นั่นหมายความว่าซีนนี้เนี่ยนะคะ ก็จะถูกเล่นไปในเวลา 5 วินาทีค่ะ และถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปวิดีโอของคุณถ้ามีซีนเดียวแบบนี้เนี่ยมันดูสั้น มันดูห้วนเกินไป คุณอยากจะมีฉากอื่นเพิ่มเข้ามานะคะ คุณก็สามารถเลือก template เพิ่มเข้ามาได้ค่ะสมมุติว่าหวานอยากเพิ่ม template นี้เข้ามาในคลิปวิดีโอของหวานเพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยนะคะ หวานก็สามารถกดเลือกได้แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ thumbnail ด้านล่างของหวานเนี่ยก็จะมี 2 อันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราลองกดปุ่ม play ดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยคลิปวิดีโอของเราก็จะดูแบบมี 2 ฉาก แล้วก็มี movement ต่างๆ ที่ดูน่าสนใจใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หวานเลือก template มานะคะ คุณสามารถเลือก template มากกว่านี้ก็ได้นะคะ จะ3 template 4 template 5 template ก็ตามที่คุณต้องการเลยนะคะ ว่าคุณต้องการที่จะให้คลิปวิดีโอนี้เนี่ยยาวแค่ไหน และมีอะไรที่อยากจะโฆษณาอยาก present สินค้าของคุณ คุณก็สามารถเลือก template ตามที่คุณชอบได้เลยค่ะ และหลังจากที่คุณเลือก template ที่คุณชอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือการเอาข้อมูล การเอารูปสินค้าของคุณมาใส่แทน template นี้ค่ะ ในกรณีที่คุณมีสินค้าของคุณอยู่แล้วเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะถ่ายรูปสินค้าของคุณอัปโหลดขึ้นมาบน Canva แล้วก็นำมาใช้งานใน template แทนสินค้าใน template เดิมได้เลยนะคะ แต่สำหรับในกรณีนี้ของหวานนะคะ หวานทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ หวานก็จะใช้รูปใน Canva แล้วกันนะคะ มาปรับเปลี่ยน template นี้เนี่ยให้เป็นโฆษณาร้านฟาสต์ฟู้ดค่ะหวานทำการลบรูปทั้งหมดของ template นี้เนี่ยออกก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็ไปเอารูปสินค้าของเรามาใส่แทนค่ะ สินค้าแรกนะคะ หวานอยากให้เป็นไก่ทอดค่ะ หวานก็เอามาวางในตำแหน่งเดิมแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากชื่อเมนูพาสต้าเป็นเมนู fried chicken ค่ะ ในส่วนของราคานะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นราคาของเราได้เลยค่ะ ถัดมาในแถบที่ 2 นะคะ หวานจะเปลี่ยนเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายค่ะ และถัดมาแถบสุดท้ายเนี่ยนะคะ หวานจะเปลี่ยนเป็นเมนูพิซซ่าค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็เปลี่ยนรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้เป็นข้อมูลสินค้าของเรา ให้เป็นรูปสินค้าของเราได้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ใน template นี้เนี่ยเขาก็จะมีคำว่า order now เพื่อกระตุ้นในการสั่งสินค้านะคะ แล้วก็มีเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ รวมถึงชื่อเว็บไซต์ด้วยนะคะ เช่นเดิมค่ะ เราก็เปลี่ยนเป็นข้อมูลของเราเลยนะคะ ในด้านบนเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนคำโฆษณาให้มันเหมาะกับสินค้าของเราได้ อย่างตรงคำว่า crazy deals ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากใช้คำนี้ คุณก็สามารถเอาคำโฆษณาของคุณนะคะมาใส่แทนตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าหากว่าคุณคิดไม่ออกอีกนะคะ คุณก็สามารถใช้เครื่องมือ AI บน Canva ช่วยคุณได้ค่ะ คลิกตรงตัวหนังสือที่คุณต้องการจะเปลี่ยนเลยนะคะ แล้วมาคลิกที่ปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มดินสอวิ้งวิ้งตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเครื่องมือให้เราเลือกใช้หลายอย่างเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวหวานจะเลือกใช้เป็น custom prompt นะคะ แล้วหวานก็จะพิมพ์ลงไปแบบนี้เลยนะคะว่าคิดชื่อโปรลดราคาที่ดึงดูดใจ เป็นภาษาไทย แล้วกดลูกศรสีม่วงได้เลยค่ะ หลังจากนั้น AI บน Canva เขาก็จะพยายามคิดคำโฆษณาให้เราค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เขาคิดคำว่าดิวสุดปังมาให้หวานค่ะ ซึ่งถ้าเรารู้สึกชอบคำนี้แล้วจะใช้คำนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถกดที่ปุ่ม replace ได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคำนี้มันยังไม่โอเค อยากจะให้เขาคิดคำใหม่ให้นะคะ คุณก็สามารถมาคลิกตรงปุ่ม more like this ตรงนี้ได้เลยค่ะ AI เขาก็จะทำการคิดคำใหม่มาให้เรานะคะ ซึ่งคำใหม่ที่เขาคิดมาเนี่ยก็คือดิวสุดบ้าลดกระหน่ำเป็นไงล่ะคะ ดึงดูดความสนใจกระตุ้นการซื้อไหมคะ ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคแล้วนะคะ เราก็กด replace ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะคำโฆษณาเนี่ยก็มาอยู่ในคลิปวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถจัดแต่งปรับดีไซน์ตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนสีพื้นหลังวิดีโอ หรืออยากจะเพิ่ม element ต่างๆนะคะ คุณก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ตามต้องการเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าเครื่องมือเบื้องต้นของ Canva เนี่ยเขามีเครื่องมือในการปรับแต่งในด้านไหนบ้าง ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานในการใช้งาน Canva นะคะ คุณสามารถที่จะไปดูที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วคุณก็จะเข้าใจการใช้งาน Canva ได้มากยิ่งขึ้นนะคะกลับมาที่คลิปวิดีโอของเราต่อนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราได้ทำการใส่ข้อมูลสินค้าของเราไว้ที่ซีนแรกของคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เราได้เลือกอีกซีนหนึ่งมาด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนข้อมูลของซีนที่ 2 ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ทำแบบก่อนหน้านี้ที่หวานได้สอนไปได้เลยนะคะ หวานคิดว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ โอเค งั้นหวานขอเปลี่ยนแค่ซีนแรกให้ดูแล้วกันนะคะ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวจนเกินไปค่ะ และหลังจากที่เราใส่ข้อมูลและรูปสินค้าของเราลงไปแล้วเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยแอนิเมชันที่มันเคยมีอยู่เนี่ยนะคะเขาก็อาจจะไม่เล่นนะคะทุกคน แต่เราสามารถที่จะใส่แอนิเมชันให้กับรูปของเราได้นะคะ โดยการคลิกที่รูปที่เราต้องการใส่แอนิเมชันค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่ปุ่ม Animate ด้านบน ตรงแถบเมนูตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะด้านซ้ายเนี่ยเขาจะโชว์เครื่องมือ Animate ขึ้นมาให้เราค่ะ เราก็สามารถเลือกรูปแบบการ Animate ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ บน Canva เนี่ยก็มีหลายแบบให้เราเลือกนะคะ แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยก็สวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะอย่างอันนี้นะคะเป็น Animate แบบป๊อปนะคะ เป็นการที่โชว์สินค้ามาแบบดึงๆ อยู่ดีๆ ก็โชว์บุ๊บๆขึ้นมาเลยแบบนี้เนี่ยนะคะ มันก็ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าแบบคลิปนี้มีความสนุกสนานอะไรแบบนี้นะคะ ในส่วนของ Animate เนี่ยคุณก็จะต้องดู Mood and Tone ของคลิปวิดีโอของคุณนะคะ ว่าการสื่อสารในคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหน เป็นแบบสนุกหรือเปล่า หรือเป็นแบบเรียบง่าย หรูดูดีอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ คุณก็สามารถเลือก Animate ให้เหมาะกับ Mood and Tone ของคลิปวิดีโอของคุณได้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ระหว่างฉากของคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะใส่ในลักษณะของ transition transition ก็คือคล้ายๆ animate ละค่ะ แต่มันเป็นลักษณะของการ animate เพื่อเปลี่ยนฉากให้ดูsmooth ค่ะทุกคน ถ้าคุณต้องการใส่ transition ให้แต่ละฉากของคลิปวิดีโอของคุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะมาเลือกที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะพอกดปุ่ม transition ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะโชว์เมนู transition ขึ้นมาค่ะ ก็จะมี transition มาให้เราเลือกประมาณนึงอะนะคะ มีทั้งแบบสไลด์ มีทั้งแบบเป็นวงกลมวุบๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ หรือแบบ flow หรือแบบ stack นะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณสามารถเลือกใช้ให้ตรงกับ mood and tone ของคลิปวิดีโอของคุณได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เลือก template แล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ และในกรณีที่คุณมีคลิปวิดีโอเป็นของตัวเอง อยากจะแทรกคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะ ใส่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ด้วย คุณก็สามารถทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอของคุณนะคะ ขึ้นไปบน Canva แล้วก็สามารถเรียกเอาคลิปวิดีโอนั้นมาใช้งานบน Canva ได้เลยค่ะ หรือในกรณีที่คุณอยากที่จะเพิ่มคลิปวิดีโอนะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆกับคลิปวิดีโอ footage บน Canva เนี่ยเขาก็จะมีวิดีโอสต็อกให้เราเลือกใช้งานได้ด้วยค่ะ ให้คุณมาที่เมนู Elements ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างค่ะ คุณจะเจอกับ Category Video ค่ะ กด See All ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณทำการใส่คำค้นหาคลิปวิดีโอที่คุณต้องการลงไปนะคะ สมมติว่าหวานต้องการคลิปวิดีโอพิซซ่านะคะ หวานก็พิมพ์คำว่าพิซซ่าลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะเขาก็จะทำการค้นหาคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับพิซซ่าขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกคลิปวิดีโอที่เราชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีทั้งคลิปวิดีโอที่เป็นทำพิซซ่า หรือว่าวิดีโอ close up ให้เห็นความยืดของชีสอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถเลือกคลิปวิดีโอที่คุณชอบ หรือว่าที่มันใกล้เคียงกับสินค้าของคุณมาใช้งานได้นะคะ เอาอ่ะเลือกอันนี้แล้วกันเป็นคลิปวิดีโอพิซซ่าชีสเนี่ยยืดมากๆเลยนะคะ หิวเลยค่ะแล้วหวานก็จะเอาคลิปวิดีโอพิซซ่านี้นะคะ มาใส่คั่นกลางระหว่าง template 2อันที่ก่อนหน้านี้หวานได้ทำไว้นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นโปรโมชั่นในตอนแรก ให้เห็นความน่าทานในซีนที่ 2 ของพิซซ่า แล้วก็ตบท้ายด้วยโปรโมชั่นอีกรอบนึงนะคะ เพื่อกระตุ้นการสั่งซื้อค่ะ หลังจากที่เราได้ฉากในคลิปวิดีโอที่เราชอบเรียบร้อยแล้วนะคะ บน Canva เนี่ยเราสามารถใส่เสียงเพลงเข้าไปในคลิปวิดีโอของเราได้ด้วยค่ะทุกคน ซึ่งการใส่เสียงเพลงเข้าไปในคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นค่ะ ดู professional ขึ้น แล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยเขาสามารถเพลิดเพลินและอินกับคลิปวิดีโอของเราได้มากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งการเรียกใช้เสียงเพลงใน Canva เนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะมาที่เมนู Elements ได้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะคะ ในหมวดของ Audio ค่ะ กด See All นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปเลือกเพลงต่างๆ ที่คุณชอบได้เลยนะคะ หรือคุณจะค้นหาโดยใช้ keyword ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะลองค้นหาด้วยคำว่าพิซซ่าลงไปแบบนี้แล้วกันนะคะ เขาก็จะไปหาเสียงเพลงที่เหมาะกับ keyword ที่เราพิมพ์ลงไปค่ะเดี๋ยวหวานเลือกเป็นเพลงนี้แล้วกันนะคะ ซึ่งวิธีการเลือกเพลงเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะคลิกค้างตรงเพลงที่คุณเลือก แล้วลากลงมาวางในแถบวิดีโอตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะให้เพลงเนี่ยเขาขึ้นมาช่วงไหนของคลิปวิดีโอนะคะ คุณก็สามารถที่จะขยับแถบเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวหวานจะลองใส่เสียงเพลงตั้งแต่ช่วงแรกของคลิปวิดีโอแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ ถ้าเรากดที่แถบเสียงเพลงตรงนี้เนี่ยนะคะ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านบนเนี่ยเขามีแถบเมนูที่เราสามารถที่จะ edit เสียงเพลงได้ด้วยนะคะ อย่างเมนูแรกเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเพลงนั้นๆ เราก็สามารถที่จะกดที่ปุ่มถังขยะเพื่อลบเพลงนั้นๆออกจากคลิปวิดีโอของเราได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ปุ่ม Split Audio ปุ่มนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะตัดบางช่วงของเพลงมาใช้งานได้ค่ะ เพราะบางเพลงเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ชอบบางท่อนของเพลงนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ เราสามารถเรียกใช้ เครื่องมือ Split Audio เนี่ยตัดแค่บางช่วงของเพลงนะคะ มาใช้งานได้ค่ะอย่างอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าหวานชอบแค่ช่วงที่มีนักร้องเนี่ยนะคะหวานก็สามารถตัดแบบนี้ แล้วก็ลบในส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเครื่องมือ Split Audio นะคะเดี๋ยวหวานขอเอาเสียงเพลงกลับมาก่อนนะคะ ถัดมาค่ะตรงเมนูลำโพงตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะไปเพิ่มหรือลดเสียงเพลงได้ค่ะ ถัดมาเครื่องมือ fade ค่ะ เครื่องมือ fade เนี่ยก็จะมีทั้ง fade in fade out นะคะ ซึ่งการ fade เสียงเพลงเนี่ยนะคะก็คือการที่ให้เพลงเนี่ยค่อยๆดังขึ้นค่ะ ซึ่ง fade in เนี่ยนะคะก็คือช่วงต้นของเพลงค่ะ ถ้าเราต้องการให้ช่วงต้นของเพลงเนี่ยค่อยๆดังขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะไปเลื่อนแถบ fade in ตรงนี้ได้เลยค่ะ เราต้องการที่จะให้ช่วงเวลาที่ค่อยๆดังขึ้นเนี่ยนานแค่ไหนนะคะ เราก็สามารถเลื่อนแถบตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ส่วน fade out ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นช่วงท้ายของเพลงค่ะ ถัดมานะคะเมนู Beat Sync ค่ะ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยนะคะ เป็นเมนูที่ให้ Canva เขาช่วยคิดให้กับเราค่ะว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยควรจะมีช่วงเวลาในการเปลี่ยนซีนแต่ละฉากกับจังหวะเพลงจังหวะไหน ซึ่งมันก็จะช่วยให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยนะคะ มันมีการเปลี่ยนฉากเปลี่ยนซีนที่ตรงจังหวะกับเพลงมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในการตัดต่อคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะมาเปิดใช้เครื่องมือ Beat Sync ตรงนี้ เพื่อที่จะให้ Canva เขาช่วยคิดให้ค่ะ ว่าเพลงกับฉากของคุณเนี่ยมันควรจะมีระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะให้คลิปวิดีโอของคุณเนี่ยมันดูน่าสนใจ มันดูตื่นเต้น มันดูเข้ากันระหว่างภาพและเสียงมากที่สุดค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำการตัดต่อคลิปวิดีโอที่เราชอบได้แบบนี้แล้วนะคะ สมมุติว่าเราพอใจแล้วเนี่ยนะคะ ด้านมุมขวาบนค่ะ คุณจะเห็นว่าเขามีเรื่องของวินาทีของคลิปวิดีโอของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยคลิปวิดีโอของหวานจะมีความยาวอยู่ที่ 14.6 วินาทีค่ะ อันนี้เราก็ต้องตัดสินใจดูนะคะ ว่าเราต้องการที่จะให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยยาวหรือสั้นแค่ไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะมาดูระยะเวลาของคลิปวิดีโอของเราได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ และถ้าเราต้องการที่จะ export คลิปวิดีโอนี้ของเราไปใช้งานนะคะ คุณก็สามารถที่จะกดที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตรง file type เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีประเภทของไฟล์ให้เราเลือก export ค่ะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คลิปวิดีโอเนี่ยมันก็ควรจะ export ออกมาเป็นวิดีโอไฟล์นะคะ ซึ่งของ Canva เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ MP4 วิดีโอค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือก Quality ของคลิปวิดีโอได้ด้วยนะคะ บน Canva เนี่ยสามารถเลือกความละเอียดได้ถึง 4K เลยค่ะ แล้วถัดมาด้านล่างนะคะ เราสามารถที่จะ select page หรือว่าเลือกได้นะคะ ว่าเราต้องการที่จะ export บางฉากก็ได้นะคะ หรือเราต้องการที่จะ export ทั้งคลิปวิดีโอเลยเนี่ย เราก็สามารถเลือกที่ all page ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็กด done ออกมานะคะ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆ ตามแพลตฟอร์มต่างๆแล้วค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบง่ายๆบน Canva นะคะ
หวังว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะจะช่วยให้มือใหม่หัดใช้ Canva สามารถตัดต่อคลิปวิดีโอสั้นบน Canva แล้วก็เข้าใจเครื่องมือในการใช้ตัดต่อบน Canva ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนใช้งาน Canva ในการทำงานด้านต่างๆ การใช้ AI ในชีวิตประจำวัน และการใช้ AI ในการทำงาน การวาดรูปหารายได้เสริม
ทำ digital product ส่งขายเว็บไซต์ต่างประเทศ
และการหารายได้เสริมในด้านต่างๆ ก็สามารถติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ Lemon 8 ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางนะคะ หวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาด หวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย